สวัสดีครับนะครับ วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ จดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรือ อีเมล นั่นเอง นะครับ เขาบอกอีเมลก็คือจดหมายหรือข้อความนะครับ ที่ส่งถึงกันผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต นะฮะเราสามารถที่จะส่งจดหมายนะครับ ไปให้ผู้รับหรือสมาชิกนะครับของ ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ได้โดยไม่จำกัดสถานที่นะครับ แล้วก็เวลา นะครับ การส่งจะมีความรวดเร็วนะฮะภายในไม่กี่วินาทีใช้เป็นวินาทีเลยนะครับ ด้วยความเร็วนะฮะ ในการส่งจดหมายนะบางทีเราส่งฉบับเดียวนะครับ สามารถส่งได้ ให้หลายๆคนได้นะครับ ในเวลาเดียวกันนะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะส่งจดหมายฉบับนี้ นะครับอวยพรวันปีใหม่ให้กับ ญาติพี่น้องนะครับ ก็สามารถที่จะติ๊กนะครับ ส่งให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายใครก็แล้วแต่ครับที่มีอีเมลนะครับ สามารถส่งให้ได้หมดเลยนะครับ ในเวลาเดียวกัน ดังนั้นในการส่งก็ทางผู้รับและผู้ส่งก็จะต้องมีอีเมล หรือมี Gmail นะครับ ถึงจะรับ แล้วก็ส่งอีเมลหากันได้ นะครับ ทีนี้มาดูประโยชน์นะฮะประโยชน์ข้อที่1นะฮะ ทำให้การติดต่อสื่อสารทั่วโลกนะเป็นไปอย่างรวดเร็วทันนะครับท่วงที ไม่มีอุปสรรคนะครับ เพราะว่า ส่งไปเนี่ยมันก็ ถึงเลยนะครับ ไม่ต้องใช้การขนส่ง ไม่ต้องใช้ไปรษณีย์นะฮะ 2ส่งถึงผู้รับที่ต้องการได้ทุกเวลานะฮะ แม้ว่าผู้รับเนี่ยจะไม่ได้นั่งอยู่หน้า จอคอมพิวเตอร์ จดหมายที่เราส่งไปนะครับ ก็จะถูกเก็บไว้ในตู้จดหมายของคอมพิวเตอร์ก็คือเขาเรียกอะไรกล่องขาเข้าฮะ นะครับ แล้วก็เป็นส่วนตัว คนอื่นจะมาเปิดก็ไม่ได้ฮะเพราะไม่มีรหัส เราจะเปิดได้แค่คนเดียวเพราะเรามีรหัสเมลถูกไหมฮะ ทีนี้เราจะเปิดดูตอนไหนก็ได้ครับ นะฮะ เพราะว่าอีเมลนี้มีความเป็นส่วนตัวของเราเอง นะครับ นี่คือข้อดี ต่อไปนะครับ ข้อที่ 4 ประโยชน์ ช่วยประหยัดเวลา นะครับ ในการเดินทางไปส่งจดหมายที่ไปรษณีย์ นะครับ สมัยก่อนเวลาเราจะส่งจดหมายเราก็ต้องไปซื้อ <coughs> ซองใช่ไหมครับ ซื้อซองจดหมายต้องมาเขียน นะครับ เสร็จแล้วก็ต้องมีติดสแตมป์เสียตังค์ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องเดินต้องขับรถนะครับ ไปที่ไปรษณีย์นะครับ ไปต่อคิวเพื่อที่จะ ส่งจดหมายนะฮะ แต่ปัจจุบันไม่ต้องนะครับ ปัจจุบันไม่ต้อง นะครับ เราสามารถที่จะส่งนะครับ ทางออนไลน์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้ ต้องเป็นข้อ5นะข้อ5นะครับ สามารถถ่ายโอนแฟ้มข้อมูลนะครับหรือ นะครับไฟล์นั่นเองนะครับ transferring file ก็คือพวกไฟล์ Word ไฟล์ Excel ไฟล์ PowerPoint ไฟล์รูปภาพนะครับได้หมดนะแต่มันก็จะมี ข้อจำกัดก็คือไฟล์ต้องขนาดไม่เกิน2 เมกนะฮะไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ แนบไปกับจดหมายนะครับให้กับผู้รับได้ นะครับ สามารถที่จะแลกเปลี่ยนข่าวสาร นะครับต่างๆนะครับ หรือเรื่องราวอะไรต่างๆนะครับก็ผ่านทางอีเมลได้ นะครับเป็นการแชร์กันนะฮะเป็นการแชร์กันนะฮะ ทีนี้มาดูข้อดีนะครับเมื่อกี้ว่าไปแล้วประโยชน์นะฮะ อันนี้มาดูข้อดีของอีเมล นะครับ 1. รวดเร็วเชื่อถือได้ นะฮะ 2. ประหยัดค่าใช้จ่ายในการส่ง และลดการใช้กระดาษ ออนไลน์ไม่ต้องใช้กระดาษนะครับส่งได้เลย ลดเวลาในการส่งเอกสารลงนะครับเพราะผู้ส่งไม่ต้องเสียเวลาไปส่งเองนะครับแบบที่ครูบอกนะครับ หรือว่าไปรอรับไปรษณีย์ที่ นะครับ หรือว่าไปรอรับเอกสารที่ไปรษณีย์นะครับไม่ต้องนะฮะ 4ก็คือผู้ส่งสามารถส่งเอกสารได้ตลอดเวลา นะครับจะตอนไหนก็ได้นะครับไม่จำกัดนะครับแล้วก็สามารถเปิดอ่านได้ตลอดเวลาจะตอนไหนก็ได้ตามที่เราสะดวกนะครับ แต่ถ้าเป็นไปรษณีย์ก็คือถ้าเกิดว่า ส่งมามีการตกหล่นเราก็อาจจะไม่ได้รับ นะครับเอกสาร หรือบางทีไปรษณีย์ชอบมาฝากบ้านนู้นบ้านนี้นะครับ เราก็อาจจะไม่ได้รับเอกสารเช่นเดียวกันนะฮะหรือระหว่างที่ขนส่งมาอาจจะเกิดความเสียหายหรือสูญหาย เราก็ไม่ได้รับเอกสารหรือบางทีถ้าเกิดว่าเรา วัสดุบางอย่างนะครับถ้าเราไม่ได้เซ็นรับหรือว่าอะไร สักอย่างหนึ่งเขาก็จะส่งกลับอะไรประมาณนี้นะฮะ5นะครับสามารถส่งต่อกันได้สะดวกนะครับผู้ส่งก็สามารถส่งให้ผู้รับได้พร้อมๆกันในหลายๆคนนะครับ คือถ้ามีข่าวสารมีเรื่องราวอะไรก็สามารถแชร์ได้นะครับ พร้อมๆกันเลยนะครับหลายๆคนในจดหมายฉบับ เดียวนะครับเราเรียกอย่างก็คือจดหมายเวียนนะฮะจดหมายเวียนนะครับ ทีนี้ถามว่ามีข้อเสียไหม นะฮะ มาดูข้อเสียนะ หนึ่งการส่ง นะครับ address ที่อยู่อีเมลเนี่ยอาจเกิดข้อผิดพลาดได้ address ในที่นี้ก็คือชื่อนะครับ ที่อยู่อีเมลของเรานะครับเช่นของครูชนิน @hotmail.com อะไรเงี้ยนะฮะ เนื่องจากว่าการใช้อักษรนะครับเป็นตัวกำหนด ผู้รับมีการเปลี่ยนแปลง address ระบบอีเมลได้ง่ายนะครับ บางทีเราส่งอีเมลไปเนี่ยเขาเปลี่ยนเมลแล้วสมมุตินะ มันก็ ไม่ถึงกัน นะครับ หรือ เราส่งไปแล้วนะครับ เรายังไม่ทันดูนะครับ อีเมลส่งไม่ถึงนะครับ อินเทอร์เน็ตมันเกิดขัดข้อง หรือระบบเกิดขัดข้องนะครับ การส่งมันก็อาจจะล้มเหลว นะครับ ดังนั้น ก็ต้องไม่ชะล่าใจในที่นี้ก็คือเวลาส่งอีเมลนักเรียนต้องดูให้ดีฮะ ว่าเขาขึ้นว่า ได้ส่ง นะครับ เรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ มันจะขึ้นยืนยันครับนะว่าส่งเรียบร้อยไหมนะครับ ถ้าส่งเรียบร้อยก็โอเคนะครับ หรือบางทีด้วยความที่เรารีบนะครับ กดส่งปุ๊บนะครับ เราก็ปิดออกเลยนะครับ หรือบางทีส่งไป address ของอีเมล ผิดสมมุตินะครับ ผิดตัวหนึ่งนะฮะ แต่ เมลตัวนั้นอ่ะมันมีคนใช้นะฮะ มันก็ไปหาคนที่นะครับ ที่มี address mail ตัวนั้นนะครับ ก็ไม่ใช่คนที่เราส่งหาเงี้ยฮะ มันก็จะทำให้ข้อมูลเราบางทีเป็นข้อมูลความลับหรืออะไรเงี้ย ก็ ส่งไปให้คนอื่น นะครับ มันก็อันตรายเหมือนกัน ต้องเช็คให้ดีนะครับ ต่อไป 2 ไวรัสอีเมลนะครับ ที่มาเป็นช่องทางนะครับ ซึ่งนะครับมันจะส่งมาให้กับผู้อื่นโดย นะครับ ใช้หัวข้อที่ดึงดูดความสนใจนะครับ หรือมากับ หนัง 18 บวกอะไรเงี้ยฮะ บางคนเห็นปุ๊บก็โอ้โหชอบเลยนะครับ เปิดรับเลย นะฮะ เมลเข้า นะครับ เปิดรับเมล ไวรัสก็เข้าเครื่องเลยครับ นะครับ ไวรัสบางตัวคือเข้ามาเปลี่ยนนามสกุลไฟล์ล็อกไฟล์หมดเลยครับ ไม่สามารถที่จะเปิดไฟล์ได้ เสร็จแล้วก็มีการเรียกค่าไถ่นะฮะเดี๋ยวนี้นะฮะ ถ้าอยากจะให้เปิดไฟล์ได้ก็คือคุณต้องซื้อรหัสแล้วก็ซื้อโปรแกรมจากเรานะฮะ ในราคาเท่านั้นเท่านี้เดี๋ยวเราจะส่งกลับมาให้นะครับ คุณต้องโอนเงินให้เราอะไรประมาณนี้นะฮะ หรือไวรัสบางตัวก็คือทำเพื่อความสะใจนะฮะ พอเปิดเข้ามาปุ๊บข้อมูลเป็น ที่เรามีอยู่เป็นภาษาจีนหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ได้ต้องการอะไรจากเราแต่ต้องการความเสียหายนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรืออาจจะมาในรูปลิงก์ของโฆษณาภาพยนตร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องระวัง นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจ พูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่าเป็นอีเมลที่เราไม่รู้จักนะครับ เราก็ไม่ต้องรับ นะครับ จะเป็นการดี ที่สุด นะครับ นี่คือข้อเสียนะฮะก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 4 หัวข้อนะครับ ความหมายนะฮะ ประโยชน์นะฮะ ความหมายประโยชน์ ข้อดีนะครับ แล้วก็ข้อเสีย นะครับ เดี๋ยวก็จะมีใบงานให้นะครับ